สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมาลงพื้นที่นะครับช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านเข้าไป เยี่ยมชมนะครับความคืบหน้านะครับบริเวณเส้นทางที่ ออกมาจากปากปล่องอุโมงค์ลำตะคองฝั่งที่จะลงลำตะคองนะครับแล้วก็ตามเส้นทางมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงบริเวณ ตรงที่จะเป็นทางลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูความคืบหน้ากันนะครับทุกท่านว่า วันนี้นะครับช่วงความคืบหน้าของเดือนธันวาคมของสัญญาที่ 3-3 ในช่วงนี้นะครับจะมีความคืบหน้าไปถึงยังไงบ้างนะครับ รายละเอียดของเส้นทางตรงบริเวณที่ผมจะพาทุกท่านขึ้นสำรวจนะครับก็จะเป็นทางยกระดับทั้งหมด264 เมตรนะครับตามเส้นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เส้นสีฟ้าก็จะเป็นทางระดับดินนะครับมีความยาว385 เมตรนะครับส่วนเส้นสีเขียวนะครับก็จะเป็นทางยกระดับนะครับมีความยาว165 เมตรนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้น้ำผ่านด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายยาวสุดก็จะเป็นเส้นทางระดับดินนะครับ ยาวไปจนถึงหน้าปากปล่องอุโมงค์ลำตะคองนะครับก็จะมีระยะทาง906 เมตรโดยประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์โดยการใช้ Google Earth วัดพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับข้างๆเขื่อนลำตะคองนะครับเส้นทางที่ผมขี่มาตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณเส้นทางที่จะไปสถานีคลองขนานจิตนะครับเห็นไหมครับธรรมชาติตอนเช้าๆนี่ค่อนข้างสวยนะครับผมว่าวิวเหมือนต่างประเทศเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ จุดบริเวณข้างหน้านะครับก็จะเป็นจุดที่เส้นทางรถไฟ ความเร็วสูงนะครับลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมี ระยะทางนะครับตั้งแต่จุดที่ลงไปนะครับไปจนถึงจุดขึ้นนะครับก็มีระยะทางความยาวทั้งหมด 5.9 กิโลเมตรด้วยกันนะครับทุกท่านก็ ค่อนข้างที่จะยาวมากนะครับตอนนี้ก็มีความคืบหน้าต่อสแปนมาได้แล้วเกือบประมาณ1กิโลแล้วครับสำหรับความคืบหน้าบนเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่าน เนี่ยครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะพาขึ้นไปบนเขานะครับทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับไปให้ใกล้ที่สุดนะครับจนเกือบจะถึงหน้าปากอุโมงค์ลำตะคองที่เป็นฝั่งที่จะลงไปที่เขื่อนลำตะคองเลยครับทุกท่านวันนี้นะครับถือว่าแบบ ไปพาทุกท่านไปแบบใกล้ชิดมากนะครับจากที่แต่ก่อนก็คือพาไปถึงแค่ตรงบริเวณที่เป็นทางลาดชันลงนะครับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะพาเข้าไปลึกกว่าเดิมนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับหลังจากนี้นะครับผมก็จะขับรถไปวนตรงทางลอดใต้รถไฟทางไกลก่อนนะครับเพราะว่ามันจะต้องไปลอดใต้ตรงบริเวณเกือบจะใกล้ๆสถานีจันทึกนู่นแหละครับ หลังจากลอดใต้ทางลอดมานะครับผมก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับทุกท่านนะครับเพราะว่าตรงบริเวณที่เราอยู่เมื่อกี้เนี่ย มันไม่มีทางข้ามมานะครับทุกท่านต้องไปลอดอีกไกลเลยครับจริงๆก็คืออยู่ตรงข้ามกันแค่นี้นะครับแต่ว่าต้องขับไปวนรอบอีกประมาณสัก 400-500 เมตรเลยครับทุกท่านก็จะมาถึงจุดนี้แล้วครับหลังจากนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับเดินทางขึ้นไปที่บนบริเวณภูเขานะครับซึ่งจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่นี่แหละครับ ทางยกระดับจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับไปจนถึงตรงบริเวณเส้นทางระดับดินที่จะอยู่ข้างหน้านะครับก็จะมี ระยะทางทั้งหมด 264 เมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านเห็นไหมครับสถานภาพตอนนี้ก็คือ สร้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เหลือก็เหลือแค่ลอนเชอร์นะครับมาวางสแปนอย่างเดียวนะครับหลังจากนี้นะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับขี่ขึ้นไปบนเนินเขาที่จะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับ พอเลยเสาต่อหม้อตรงนี้ไปนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางระดับดินนะครับทุกท่าน ก็จะเป็นเส้นทางระดับดินเป็นระยะทางทั้งหมด385เมตรนะครับทุกท่าน สถานะตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็กำลังตกแต่งหน้าดินอยู่ครับทุกท่านนะครับก็ต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับผมว่าตรงจุดเนี้ยเขาน่าจะมีการทำคันกั้นดินถลายด้านข้างนะครับทุกท่านถ้าให้ผมคาดการรูปทรงนะครับผมเข้าใจว่ามันน่าจะเหมือนจุดที่ผมไปถ่ายตรงบริเวณหินลับนะครับทุกท่านสร้างเป็น คันกั้นดินกันระหว่างทั้งสองข้างไว้นะครับเผื่อเวลาฝนตกนะครับดินจะได้ไม่ถล่มลงมาทับทางนะครับทุกท่าน เนี่ยครับข้างล่างของเราก็จะเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับเห็นไหมครับก็วันนี้นะครับบรรยากาศ อากาศดีครับผมอากาศปลอดโปร่งนะครับไม่มีเมฆฝนนะครับหน้าหนาวก็ประมาณนี้แหละครับวันนี้อากาศหนาวนะครับช่วง กลางเดือนธันวาคมนะครับ จุดข้างหน้านะครับก็จะเป็นทางยกระดับนะครับทุกท่านตามเส้นสีเขียวอ่อนเลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับก็จะมีความยาวของ ตัวสแปนนะครับความยาวของระยะทางนะครับเท่ากับ165 เมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านนะครับตรงจุดนี้เขาก็จะ สร้างเป็น ทางนะครับให้น้ำลอดใต้ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงจุดนี้มันจะเป็นร่องน้ำนะครับทุกท่านนะฮะเนี่ยครับ ก็ตอนนี้นะครับสถานะก็คือทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่านนะครับเหลือแค่ งานวางสแปนอย่างเดียวนะครับทุกท่านนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านติดตามทุกๆ EP ของผมที่ผ่านมานะครับในการมาสำรวจแถวๆบริเวณบนเขาของสัญญาที่ 3-3 นะครับ ก็จะพบว่านะครับผมมาถึงแค่ตรงจุดนี้นะครับแต่ว่า EP นี้นี่ครับผมจัดให้พิเศษนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปบนเนินเขาอีกจุดหนึ่งนะครับแล้วก็จะพาเดินทางไปจนเกือบถึงหน้าปากปล่องอุโมงค์ลำตะคองเลยครับทุกท่านนะฮะ พอเลยเสาตอหม้อตรงนี้ไปนะครับหลังจากนี้เส้นทางก็จะเป็นระดับดินยาวไปจนถึงหน้าปากปล่องอุโมงค์ลำตะคองเลยครับตามเส้นสีเขียวที่อยู่ตรงกลางเลยครับทุกท่านนะครับเส้นสีเขียวล่างนี้เป็นแนวของรถไฟทางไกลนะครับทุกท่าน ตรงบริเวณหลังจากนี้นะครับยาวไปจนถึงหน้าปากปล่องอุโมงค์ลำตะคองนะครับต้องทำการ ตัดหน้าดินตรงบริเวณแถวนี้ออกนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็ตอนนี้นะครับยังดำเนินการได้ถึงแค่ตรงจุดนี้อยู่นะครับทุกท่านก็จะต้องตัดให้มันเป็นร่องเหมือนตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ทางซ้ายมือนะครับเพื่อที่จะให้มันได้ระดับกับแนวเสาตอหม้อที่อยู่ข้างหลังผมที่เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับดำเนินการมาถึงแค่จุดนี้อยู่นะครับทุกท่าน ส่วนจุดที่จะเดินทางไปหน้าอุโมงค์ลำตะคองซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้ก็มีแค่การทำเส้นทางไว้ธรรมดาเฉยๆนะครับทุกท่านนะครับยังไม่ได้มีการ เคลียร์เส้นทางอะไรเพิ่มนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะมีสภาพตามประมาณนี้นะครับมีแค่ร่องรอยของรถวิ่งเข้ามาเฉยๆนะครับทุกท่านนะการตัดแต่งหน้าดินอะไรพวกนี้ก็คือ ยังไม่ได้มีการดำเนินการนะครับโดยรายละเอียดจากจุดที่เป็นเส้นทางยกระดับเมื่อกี้นะครับยาวไปจนถึงตรงบริเวณหน้าปากปล่องหลังจากนี้ก็จะมีระยะทางทั้งหมด 906 เมตรนะครับทุกท่านโดยจะเป็นทางระดับดินทั้งหมดเลยครับหลังจากนี้นะครับ โดยผู้รับเหมาก็จะทำการ ตัดแต่งหน้าดินนะครับแล้วก็ให้มันได้ระดับนะครับตามแนวรถไฟที่จะต้องผ่านมานะครับทุกท่านนะครับก็จะเป็นแบบนี้ยาวไปจนถึงหน้าปากปล่องอุโมงค์ลำตะคองเลยครับทุกท่าน ตรงบริเวณที่ผมกำลังขี่ขึ้นไปอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นเนินขึ้นนะครับทุกท่านนะครับในอนาคตนะครับตรงจุดนี้นะครับก็อาจจะต้องได้โดน ตัดแต่งตรงบริเวณนี้ออกเหมือนกันนะครับทุกท่านเพื่อให้ได้ระดับเท่ากับจุดที่ผมผ่านมาเมื่อกี้นะครับทุกท่านนะครับ ก็น่าจะต้องทำการเคลียร์ออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมองเห็นถังปูนที่อยู่ข้างหน้านะครับตรงนั้นก็จะเป็น บริเวณหน้าทางออกของอุโมงค์ลำตะคองฝั่งที่จะลงมาเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านเห็นไหมครับซึ่งตอนนี้นะครับก็จะอยู่ห่างจากเราอีกประมาณสัก250 เมตรนะครับแต่ว่าผมคงไม่พาทุกท่านขี่เข้าไปตรงจุดนั้นนะครับทุกท่านนะครับ ผมก็จะมาหยุดรถถึงแค่ตรงบริเวณนี้นะครับทุกท่านแล้วก็จะถ่ายให้ทุกท่านดูรอบๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ วันนี้เรามาได้สุดถึงประมาณนี้นะครับทุกท่านก็เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของ แนวเส้นทางนะครับก่อนถึงอุโมงค์ลำตะคองนะครับทุกท่านนะฮะ วันนี้นะครับทางช่องเองก็พาทุกท่านมาได้ไกลสุดถึงประมาณนี้แหละครับทุกท่านนะครับก็คงไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับหลังจากนี้นะครับ ก็เนี่ยครับก็ตัวอุโมงค์ลำตะคองก็อยู่ห่างจากเราประมาณสัก150 เมตรถึง200 เมตรเท่านั้นเองนะครับทุกท่านแล้วทีนี้นะครับพอผมแพนกล้องมาทางขวามือก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองนะครับอยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับทุกท่านเห็นไหมครับช่างเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับช่วงที่ผมถ่ายตอนนี้ก็ สักประมาณสัก 7 โมงกว่าๆเท่านั้นเองนะครับทุกท่านเห็นไหมครับบรรยากาศสวยงามน่าชมจริงๆนะครับทุกท่าน ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวสักหน่อยก็จะพาทุกท่านนะครับกลับลงไปแล้วครับทุกท่านนะครับ มาถ่ายรอบนี้นะครับมาช่วงกลางเดือนพอดีเป๊ะเลยนะครับก็เจออากาศหนาวแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ลมก็ พัดมาชนตลอดเวลาเลยครับทุกท่านนะครับก็ถ่ายทำค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่ามันหนาวมือนะครับทุกท่านยิ่งบนเขาด้วยก็ ค่อนข้างที่จะ หนาวอยู่พอสมควรนะครับตื่นเช้าๆด้วยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินทางกลับไปแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตรงแนวเส้นทางก็จะประมาณนี้เลยครับทุกท่านเห็นไหมครับก็เขาก็จะตัดดินนะครับให้มัน ได้กับแนวของตัวเส้นทางที่จะอยู่ข้างหน้าซึ่งจะเป็นทางยกระดับนะครับ ถามว่าตรงนี้ทำไมเขาถึงทำเป็นยกระดับนะครับเพราะว่ามันเป็นร่องทางผ่านของน้ำนะครับที่ไหลมาจากบนเขานะครับแล้วก็จะลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านก็เลยจะต้อง สร้างเป็นสะพานยกระดับนะครับเพื่อให้น้ำไหลผ่านนะครับจะได้ไม่ขวางทางน้ำนะครับทุกท่าน เนี่ยครับเห็นเนินที่อยู่ข้างบนของผมไหมครับในอนาคตตรงจุดนี้ก็น่าจะต้องทำการตักดินออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านนะครับเพราะว่า แนวเส้นทางก็คือตรงบริเวณข้างหน้าหลังจากนี้ก็จะเป็นเส้นทางยกระดับนะครับ เพื่อที่จะให้แนวเส้นทางมันได้ระนาบกันพอดีนะครับก็อาจจะต้องทำการ ตักดินออกเยอะอยู่พอสมควรนะครับทุกท่านเห็นไหมครับมันเนินค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ เท่าที่สังเกตดูนะครับจุดนี้ก็เพิ่งดำเนินการได้นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยครับมันต้องตัดหน้าดินลงให้ได้ระดับกับตรงบริเวณเสาตอม่อที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ดูแล้วระดับค่อนข้างที่จะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับทุกท่านนะครับก็อาจจะต้องเอาดินออกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยครับจุดที่มันเป็นร่องน้ำไหลผ่านนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับโดยน้ำนะครับก็จะไหลมาจากบนเขานะครับในฝั่งขวามือนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนช่วงที่ผมขี่ลงไปข้างล่างนะครับพอดีผมกำเบรกหน้านะครับเลยทำให้รถมันล้อพับลงนะครับทุกท่านก็เลยเป็นสภาพตามที่ทุกท่านเห็นเลยครับเนี่ยครับ แต่ดีที่มันยังล้มไม่ถึงดินนะครับผมก็เลย พยุงตัวเองขึ้นมานะครับไม่ได้บาดเจ็บอะไรครับทุกท่านนะครับพอดีไม่ได้ขี่รุนแรงนะครับทุกท่านนะครับก็ขี่เบาๆนะครับ ด้วยความที่มือนึงจับกล้องข้างซ้ายนะครับแล้วก็อีกมือกำรถข้างขวานะครับก็สภาพก็จะเป็นตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ธรรมดานะครับชินแล้วครับทุกท่านนะครับการเดินทางมันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะครับแต่ว่าโอเคผมไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ เนี่ยครับตอนนี้รถแบ็คโฮนะครับกำลังตกแต่งบริเวณด้านข้างของ พื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับก็น่าจะตกแต่งไว้สำหรับก่อสร้างคันกั้นดินแหละครับทุกท่านนะครับส่วนคันกั้นดินจะออกมาเป็นรูปทรงยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะรูปทรงคล้ายๆกับตรงบริเวณ ของหินลับหรือเปล่านะครับทุกท่านนะครับเพราะว่าลักษณะของพื้นภูเขาก็คล้ายๆกันนะครับมีดินอยู่ข้างบนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เส้นทางอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากนี้นะครับเราก็จะลงไปข้างล่างแล้วครับทุกท่านนะครับโดยบริเวณข้างหน้าของทุกท่านที่กำลังมองเห็นอยู่ก็จะเป็นแนวเส้นทางที่จะ ลงไปที่เขื่อนลำตะคองนะครับเห็นไหมครับตรงจุดเริ่มต้น ทั้งหมด 5.9 กิโลเมตรก็เริ่มต้นจากที่นี่แหละครับทุกท่านแล้วก็ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับตรงบริเวณทางขึ้นที่ เลยสถานีจันทึกไปนั่นนะครับทุกท่านนะครับสำหรับความคืบหน้าของเขื่อนลำตะคองตอนนี้นะครับ ตอนที่ผมมาอัปเดตรอบที่แล้วก็ได้40 สเปนแล้วครับช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ส่วนช่วงกลางเดือนธันวานี่เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าจะได้กี่สเปนนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปใน EP ถัดไปทุกท่านดูนะครับยังไงก็ รอติดตามชมให้ได้นะครับคลิปที่ลงไปดูความคืบหน้าในเขื่อนลำตะคองนะครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะขับมอไซค์มาถึงแค่ตรงบริเวณจุดที่จะเป็นจุดข้ามเส้นทางรถไฟ แค่ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับการอัปเดตของตรงบริเวณบนเขาของ ช่วงสัญญาที่3-3นะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะมาถึงแค่จุดนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับผมก็จะปิดท้ายด้วยบรรยากาศที่ผมขี่รอบๆเขื่อนลำตะคองให้ทุกท่านดูนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะเดินทางไปสถานีคลองขนานจิตนะครับทุกท่านนะครับเห็นไหมครับ สภาพพื้นที่ตอนเช้าๆก็จะสวยงามนะครับประมาณนี้เลยครับทุกท่านนะครับถ้าใครอยากมา แวะชมช่วงเช้าๆนะครับก็สามารถขี่มาได้นะครับอันนี้มันจะเป็นเส้นทางที่ผู้รับเหมาสร้างขึ้นนะครับเพื่อที่จะใช้มาทำงานของตัว สัญญาที่3-2นะครับซึ่งจะเป็นการเจาะอุโมงค์ของตัว อุโมงค์ลำตะคองนะครับทุกท่านนะครับตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าเส้นทางเส้นนี้ก็สามารถลัดไปที่ตรงสถานีคลองไผ่ได้นะครับแต่ว่าเส้นทางก็จะ ประมาณนี้เลยครับทุกท่านนะครับเป็นเส้นทางหินคุกนะครับไม่ได้เป็นเส้นทางดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครที่ไม่ใช่สายลุยนะครับอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าบรรยากาศเช้าๆวันนี้ก็ อากาศปลอดโปร่งนะครับสำหรับพื้นที่ตรงแถวสถานีคลองขนานจิตนะครับเห็นไหมครับ บรรยากาศขวามือก็จะเป็นภูเขานะครับส่วนบรรยากาศด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวเขื่อนนะครับ ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยงามนะครับสำหรับ สายที่ชอบชื่นชมธรรมชาตินะครับสามารถขี่มาเยี่ยมชมได้นะครับแต่ว่าถ้าตอนสายๆก็ อากาศร้อนอยู่เหมือนกันนะครับไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับทุกท่านนะฮะเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับตรงบริเวณข้างหน้าก็ เป็นตัวของสถานีคลองขนานจิตนะครับทุกท่านก็จะเป็นสถานีรถไฟทางคู่นะครับโดยเส้นทางของรถไฟทางคู่ก็มาสิ้นสุดที่อุโมงค์รถไฟคลองขนานจิตซึ่งผมก็ผ่านมาแล้วนะครับ ส่วนอุโมงค์ที่อยู่ข้างๆด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว อุโมงค์ของรถไฟความเร็วสูงนะครับโดยอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงตรงนี้นะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับจุดทางออกตรงบริเวณที่ผมเพิ่งพาทุกท่านไปสำรวจที่ผ่านมาเมื่อตอนต้นคลิปเมื่อกี้นะครับทุกท่าน โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองนะครับในช่วงเช้าๆนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับ แดดตอนเช้าๆนะครับสวยงามนะครับตัดกับแม่น้ำแล้วก็ภูเขานะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับช่างเป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามอยู่พอสมควรนะครับยังไงถ้าใคร สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมมาท่องเที่ยวก็มาได้นะครับทุกท่านนะครับโอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ